ชิปมาเว็บมาข้างหลังถ้าไปใส่ไปปาเลตายถ้าด้านขวาครับจิฟอกยิงจิฟอกยิงยิงยิง ไปได้ ไปแน่นอนแล้วแน่นอนแล้วไทยแลนด์ไทยแลนด์ยิงยิงมาไอซี 2021 ได้กับทีมบุรีรัมย์
ขอเจริญพร คณะกุลบุตร ทั้งสองท่านที่ เดินทางมาประกอบพิธีปลงผม ในเช้าวันจันทร์ที่ 24 เดือนมกราคม พุทธศักราช 2565
ความรู้สึกส่วนตัวของผมนะครับที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานบวชของพระลิ้นและพระเต่าก็รู้สึกดีครับจริงๆทุกครั้งที่ได้เข้าวัดก็จะเป็นอะไรที่ผมรู้สึกค่อนข้างสงบอยู่แล้วแล้วก็วันนี้เนี่ยรู้สึกดีใจที่ผลงานหรือว่าสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด esport ได้เป็น สิ่งที่สามารถจุดประกายให้ใครก็ตามเนี่ย มาบวชหรือได้ลิ้มรสพระธรรมได้เพราะว่าส่วนตัวผมเองเนี่ยผมก็เคยบวชมาก่อนแล้วก็ได้มีประสบการณ์บวชวัดป่าแล้วก็ไปอยู่ที่อินเดียถึงได้พบพระอาจารย์ที่มาร่วมงานบวชให้พระลิ้นแล้วก็พระเต่าในวันนี้นะครับ ก็รู้สึกดีใจที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาได้ก้าวเข้ามาสู่พุทธศาสนานะครับแต่ว่าต้องบอกว่าเราแค่เป็นส่วนหนึ่งแต่เหตุผลที่ทางพระลิ้นและก็พระเต่าเขาบวชเนี่ยเพื่อให้ตัวเองและก็ให้ครอบครัว ผมเองก็รู้สึกดีใจที่ได้เห็นทั้งสองท่านเพราะเราได้เห็นเขาแต่ในมาดการเป็นสตรีมเมอร์การเป็นอินฟลูเอนเซอร์ ได้เห็นวันนี้เขาก็ตั้งใจแล้วก็จริงจังแล้วทั้งสองท่านก็ได้มาพูดกับผมก่อนที่จะบวชว่า ผมกะว่าผมจะทำให้เต็มที่จริงๆแค่เห็นและได้ยินแบบนี้ผมก็ตื้นตันใจละก็หวังว่าทุกคนจะได้อะไรกลับมาที่ช่วยส่งเสริมให้เขาก้าวไปข้างหน้าเนี่ยนะ
คุณเต่ารบกวนถามนิดนึงครับเดี๋ยวพิธีต่อไปทำอะไรครับผม
ครับ พิธีต่อไปเข้าโบสถ์ครับผม
เข้าโบสถ์ต้องทำอะไรบ้างครับผม
เข้าโบสถ์ก็เดี๋ยวจะเป็นบวชเป็นสามเณรก่อน
ทำไมถึงต้องบวชสามเณรก่อนครับ
อ๋อน่าจะเป็นพิธีของเขานะครับน่าจะเป็นพิธีมาจากที่อินเดีย
อ๋อ ความรู้สึกตอนนี้เป็นไงบ้างครับผมตื่นเต้นไหม
ตอนนี้ก็ไม่ตื่นเต้นเลยครับเพราะว่าตั้งใจมาอยู่แล้ว แล้วก็เย็น ง่ายๆเข้ามาอยู่ในวัดแล้วเย็นเพราะว่าด้วยบรรยากาศด้วยในพื้นที่ทั้งหมดในนี้ก็คือมันเอื้อเราหมดเลยหลายๆอย่างมันเอื้อทำให้เรารู้สึกว่าโอเคสบายสบาย
พี่เจกมาร่วมงานตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย
ก็มาประมาณเกือบ7 โมงครับวันนี้
เป็นไงบ้างครับวันนี้บรรยากาศพี่เสก
นี่ครับอบอุ่นครับน้องๆมีแต่คนรักเพื่อนๆอินฟลูเอนเซอร์สตรีมเมอร์ก็มากันเยอะมากเลยครับก็ยินดีกับน้องด้วยยินดีกับบุรีรัมย์ด้วยที่ถือว่าเป็นโอกาสดีของน้องด้วยครับทั้งสองคนเลยที่ได้มีโอกาสบวชแล้วก็ได้ข่าวว่าพระอาจารย์ที่มาบวชให้เนี่ยคือบินกลับมาจากอินเดียเข้ามาบวชให้เลยนะครับดีใจกับน้องมากแล้วก็ครอบครัวด้วยครับ อนุโมทนาบุญ
หลังจากบวชแล้วก็ขอให้ ลูกเพจ บุรีรัมย์ esport ยูไนเต็ดมีความสุขกายสุขใจ ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บไม่มีเรื่องทุกข์ร้อนใจแค่นี้ก็น่าจะเจริญสุขแล้ว
ขอให้ลูกเพจชาวบุรีรัมย์ esport ดูแล สุขภาพร่างกายของตัวเองแข็งแรงใส่หน้ากากอนามัยเพื่อป้องกัน โควิด เจริญพร
อยากสัมภาษณ์ความรู้สึกนิดนึงค่ะที่ลูกชายได้บวชรู้สึกยังไงบ้างคะ
ดีใจแล้วก็ภูมิใจในตัวลูกค่ะ
คุณแม่ท่านนะคะ
ค่ะก็ดีใจเหมือนกันเลยค่ะไม่คิดว่าจะมีวันนี้ค่ะ
อยากฝากอะไรถึงพระทั้งสองรูปไหมคะ
อยากให้ตั้งใจ เรียนธรรมะให้ดีที่สุดในช่วง8 วันที่บวชอยู่เนี่ยค่ะ
คุณแม่อยากให้บวชตลอดไปเลยค่ะ
<laughs> โอเคค่ะขอบคุณคุณแม่มากๆนะคะขอบคุณมากๆค่ะอนุโมทนาบุญนะคะ
ค่ะ
ครับก็มาร่วมแสดงความ ยินดีร่วมอนุโมทนาบุญนะครับกับพระลิ้นพระเต่าแล้วก็ถามว่ารู้สึกยังไงก็คือ พูดตรงๆคือเหงานะครับเคยเป็นแก๊งเดียวกันมาตลอดตอนนี้ก็เหงาสงบเสงี่ยมเตรียมตัวไป8 วันนะครับผมก็ขอให้พระลิ้นพระเต่านะครับได้อะไรจากการบวชครั้งนี้เยอะๆนะครับ สาธุครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ปลาบปลื้มนะที่เรียกว่าได้ทำบุญครั้งยิ่งใหญ่นะก็คือก็ทำตามสัญญานะก็ขอให้การบวชผ่านพ้นไปด้วยดีครับแล้วก็บอกเลยว่าบุญครั้งนี้ โลกอาวีต้องจำครับ
รู้สึกปลาบปลื้มปิติครับผมที่เพื่อน สนิท <laughs> ได้บวชครับผมได้บวชรู้สึกดีรู้สึกดีครับ
ปลาบปลื้มค่ะก็ไม่คิดว่า ทั้งสองท่านนี้ก็คือจะบวชจริงๆนะคะก็อนุโมทนาบุญด้วยค่ะ
ก็ฝากถึงแฟนๆ Buriram United Esports ที่คอย support คอยเชียร์แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้พวกเรามาเสมอนะครับไม่ว่าจะเป็นทางสโมสรหรือว่าจะเป็นตัวสตรีมเมอร์ของเราก็ตามถ้าเกิดว่ากิจกรรมในวันนี้สามารถ inspire ให้ใครอยากไปลองลิ้มรสพุทธศาสนาแล้วก็ลองก้าวเข้ามาสู่ พุทธศาสนาสักนิดนะครับก็จะเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากถือว่าเป็นบุญสำหรับพวกผมด้วยนะครับที่สามารถทำให้ชักจูงให้ใครก็ตามอยากลอง เข้ามาบวชดูสักครั้งหนึ่งเป็นประสบการณ์ชีวิตที่รับประกันว่าจะไม่ผิดหวังครับและรับรองว่าต้องได้อะไรกลับไปแน่นอนไม่มากก็น้อยแต่สำหรับใครที่ไม่ได้สนใจในด้านนั้นนะครับแต่ว่าเป็นแฟนคลับของทางลุงเต่าแล้วก็ลูกพี่ลิ้นนะครับต้องเรียกพระเต่าและพระลิ้นแล้วสิณเวลานี้ต้องขออภัยด้วยนะครับก็คอยติดตามชมครับผมเองก็ตื่นเต้นอยากเห็นเหมือนกันว่าหลังจากนี้ไป8วันแล้วเนี่ยจะได้อะไรกลับมาบ้างจะเป็นคนเดิมอยู่ไหมตอนเขากลับมา stream เพราะฉะนั้นก็ฝากแฟนๆทุกคนคอยเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามทาง Buriram United Esports แล้วก็ทางสตรีมเมอร์ของเราทุกคนด้วยนะครับยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากไว้เจอกันอีกเร็วๆนี้ครับขอบคุณครับ